กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม ไปหาคุณแม่ภัคโค้งสุดท้ายเนาะค่ะท่านผู้ชม คุณแม่ภัคกับมีเลขคำนวณ เลขคำนวณนี่เขาเกือบทุกงวดคุณแม่ภัคว่าค่ะท่านผู้ชม เขามาแล้วเกือบทุกงวด งวดนี้งวดประจำวันที่16 สิงหาคมพศ2566นี่คุณแม่ภัคจะคำนวณในเลขดีเลขเด็ดตัวใด กลับไปรับชมกับคุณแม่ภัคพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณแม่ภัคพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณแม่ภัคสวัสดีคร
สวัสดีค่
ั บ
สวัสดีครับคุณแม่ค่ะคุณแม่พัก
ะคุณแม่ภัคสวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีคุณแม่อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
สวัสดีค่ะบ่าวแอมเด FC ทุกทุกๆคนที่เขามาติดตามส่องบ่าวแอมเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
แม่มื้อนี้แม่สิวางสูตรหวยคำนวณของแม่จ้ะถ้าบ่ถือผิดจังไดก็ขอโทษขออภัย FC ไปตรงนี้เด้อจ้ะแค่หวยคำนวณเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
เป็นหวยคำนวณครับท่านผู้ชมจากคลิปที่แล้วครับ มี เด็กน้อยกุมารทองกับใส่สุดทหารมาหาครับท่านผู้ชมก็ได้เลขสามตัวมาแล้วครับสูตรนี้ที่เด็ดเพิ่นว่าครับ สิเป็นเด็ดๆตัวใดครับให้คุณแม่ถอดรหัสตัวเลขเนาะครับท่านผู้ชม มาให้ FC เบิ่งนี่เป็นสูตรหยังครับคุณแม่คำนวณในสูตรหยังมีสูตรซื้อสูตรตามกำลังวันครับผม
สูตรตามกำลังวันจ้ะ จ้ะ
อืม
วันที่16สิงหา เด็กวิ่ง4กับ4กับ5จ้ะมันสิไปเด็กเราได้นี้นะบอกแต่เด็กเราดูนะ
นี่ครับผมว่าเป็นหยังครับเอาเลขไทยเฮานี่ล่ะครับ
ประกบคู่04 05 จ้ะ
เอาเริ่มใหม่เลยครับคุณแม่อ่ะ เอาใหม่เลยอันตัวไหนก่อนครับ เว้าตัวใหม่วิ่งวิ่งก่อนครับ วิ่งเอียงก่อนครับวิ่งเอียง
วิ่ง3วิ่ง4 <laughs> มันไปแต่เด็กเราบ่ฮะ
บ่เป็นหยังเอาบ่เป็นหยัง
เอาไหมค่ะเอาไหม
เอา
แม่มันเฮ็ดดาวกับไผ่สลับกันเนาะมันหลุด
เอาไทยเด้อครับเด้อคุณแม่บัดนี้
วิ่ง3วิ่ง4จ้ะเด็กไทย
วิ่ง
วันที่16สิงหา2566จ้ะ
เอาบนด้วยล่างนะครับสามกับสี่นี่
เพราะว่าสูตรของแม่นี่มันด่างบวกบนจ้ะเพราะว่าแม่แยกเด็กบ่ได้จ้ะ
โอ้ครับผม
เพราะว่าสูตรของแม่มันเป็น
ทั้งล่างทั้งบน
บนบวกล่างเลยค่ะ
ครับผมโอเคครับ
ให้แม่แยกแม่บ่กล้าแยกหรอกเพราะว่าแยกออกยามใดมันสิรุดจ้ะ
โอ้ครับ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 
ค่ะ
นี่0405จ้ะประกบคู่จ้ะ
ประกบคู่
จ้ะ ตัวรองคือ1415จ้ะ
ครับ
4252จ้ะ
ครับ
ตัวเน้นแม่6465จ้ะ
ครับ
ตัวกัน4455จ้ะ
ครับ
4353
ครับ
4554เบิดอะจ้ะ
บาทนี้ เลขสามตัวบ่มีบ่ครับคุณแม่
เด็กครับสามตัวแม่บ่ค่อยว่างปานใดดอกจ้ะแม่ย่ามัน
ครับบ่ ครับ
บ่อันนี้
บ่เป็นหยังครับเนาะครับเนาะเดี๋ยวจะให้
จ้ะ
คุณแม่นี่เขียนตัวเลข เน้นๆตัวเน้นๆให้ครับเอาสองตัวครับ สองตัวเน้นๆให้เลยครับ อุ้ยขอโทษขอโทษ นะครับเนาะให้คุณแม่นี่ เขียนเน้นๆสองตัวจังๆบนสองตัวบนสองตัวล่างให้ FC เลยครับ
แม่สิแยกได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ
บ่เป็นหยังครับคุณแม่ แนวทางของเราครับ เอาจะๆเด้อคุณแม่เด้อ บน
เก็บโคกไปจ้ะนะ
ครับผมเดี๋ยวเราแอมเราจงเสียเบิ่งอีกทีนึงครับให้คุณแม่คิดดีๆด้วยครับคำนวณดีๆด้วยครับเด้อ อย่าให้พลาดเนาะครับเนาะ เสียงเพิ่นตัดหญ้าเขาครับ FC ทั้งคุณ เสียงแทรกซ้อนรบกวนแม่ก็ขอโทษขออภัยได้หลายเนาะครับเนาะ
แม่ก็บ่ทันแยกเด็กแม่จักเทื่อเนาะจ้ะแม่
อืม
มีแต่รวม
ครับ
แต่ว่ามีแม่มีสามสูตรพุ่นนะแม่นี่
ครับผม
แม่คิดว่าราคามันสิมาข้างล่างนะจ๊ะ
ครับ
วิ่งซี่นี่มันสิไปบนนะแม่คิดในใจของแม่หรือว่า มันสิเป็นบน
วิ่งสี่นี่ขึ้นบนครับ
แม่ นี่มันสิมาล่างแม่คิดว่านะ
มาล่างครับ
คิดในใจของเฮาซื่อๆดอกแต่ว่าสูตรเนี้ยสูตรที่ดั้งเดิมแม่เคยเฮ็ดนะจ๊ะ
อืม ครับผม
แต่ว่ายังมันมีอีกอยู่สูตรหนึงนี่ เพราะว่าแต่สอง
ครับ
สูตรหนึ่งน่ะเด็กแม่มันหลายสูตรเนาะจ้ะเนาะ
ครับผม
คือ เด็ก สูตรนี่แม่ก็ต้องลองเฮ็ดใหม่วีคนี่แหละจ้ะเพราะว่างวดก่อนเด็กแม่มันบ่เข้าแม่ก็ได้เฮ็ดใหม่นะจ๊ะ
ครับผม
เอาอยู่บ่
เอามาเบิ่งครับให้ FC เบิ่งนำครับ
เบิ่งเป็นแนวทางซื่อๆเนาะ
ครับผม
นี่แม่เฮ็ดแล้วบ่คะ ให้บ่าวแอมเดือกเอาซักสิเอาสูตรใดเพราะว่ามันสองสูตรแม่เฮ็ดบ่หันนะ
โอ้ครับ โอเคครับอันนี้เดี๋ยว
ตัวนี้ก็ตัวนั้นจ้ะ
ครับอันนี้เฮ็ดบางหันครับอันนี้สูตรนี้เฮ็ดบางหันเดี๋ยวเบาแอมระทงสิจดตัวเลขของคุณแม่งามๆไว้ให้แคปหน้าจอเนาะครับเนาะ
แม่น จ้ะกับหลังลัง
อันนี้ก็ยังบ่ได้ละเอียดปานใดครับตัวเพิ่นเขียนให้นะครับ FC อยู่ทางพุ่นครับ
ค่ะ จ้ะ
เนาะครับเนาะสิเขียนให้งามๆอีกครั้งหนึ่งครับ
แต่ว่าแม่ก็เน้นไว้จังซี่ล่ะจ้ะ
โอ้เน้นไว้ตัวนี้เน้นไว้
ตัวนี้สูตรหนึ่งตัวนั้นสูตรสามตัวนี้สูตรดั้งเดิมจ้ะ
เน้น เน้นวงกลมไว้47กับ57ด้วยครับเด้อ47กับ57เนาะครับเนาะเดี๋ยวจังเบิ่งทีละคนอีกเทื่อหนึงครับเพราะว่าทีมงานก็มาหลายเนาะครับ
จ้ะ จังเบิ่งเอาจ้ะเพราะว่าแม่ก็บ่ทัน เลยอันนั้นกับสูตรนั้นปานใดเพราะว่าแม่สิ้นแต่ตัวนี้นะจ้ะ
สิ้นสูตรดั้งเดิมเนาะค่ะเนาะ
ครับครับ
เพราะว่าตัวนั้นแม่กำลังเฮ็ดนะจ้ะแม่กำลังหัด
ค่ะ
อ๋อ
เฮ็ดเบิ่ง
โอ้ค่ะ
ตัวที่จดไว้นี่เป็นสูตรดั้งเดิม
แม่นสูตรดั้งเดิมจ้ะ
อันนี้เป็นสูตรใหม่ครับ FC
แต่ว่า ถ้าเลือกเอาอยู่ในนี่แหละจ้ะอยู่ในสูตรของเฮานี่แม่ก็คิดว่ามันสิเข้าอยู่เนาะแต่ก่อนมันก็เคยเข้านะจ้ะ
อืม
แต่ว่าให้แม่เลือกเอาน้อยๆตัวมันจักมันสิเข้าบ่เข้าแต่ว่าแม่ก็เลือกเอาแต่ตัวแม่มักอะนะจ้ะ
ครับครับผม
ค่ะ
ครับเดี๋ยวสิให้ FC เบิ่งอีกครั้งหนึ่ง
มันสูตรเต็มมันนะจ้ะ
ครับผม
จังไปพิจารณาเบิ่งเด้อจ้ะเพราะว่าแค่หัวคำนวณแค่เป็นแนวทางซื่อๆนะจ้ะ
โอ้ ครับอุ้ย ครับอุ้ย
ค่ะ
จักสิถือหรือจังไดแม่ก็บ่รู้คือกันแหละจ้ะพูดั
ขอบคุณคุณแม่ได้หลาย คร บครับผม
ค่ะค่ะ
แม่เฮ็ดได้แต่ว่าแม่ก็บ่ฮู้ว่าสิถือหรือบ่ถือหรอกจ้ะ
ครับ เป็นแนวทางครับคุณแม่ขอบคุณหลายๆครับคุณแม่ครับสวัสดีคร
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณแม่ขอบคุณค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม เลขของคุณแม่ภัคกับท่านผู้ชม สูตรกำลังวันสูตรหนึ่งคุณแม่ภัคบนล่างหนึ่งให้วิ่งสี่หาค่ะท่านผู้ชมวิ่ง4 5 04 05ตัวร่องน่ะ1415ตัวเน้นนั่น64 65 42 52แต่ตัวกันนั่น44 55 43 53 45 54เน้นเน้น64กับ65เน้นเน้น แล้วก็สูตรสองสูตรสองวิ่งสี่วิ่งหาเด่น079ตัวร่องนั่น40 50เน้นเน้น47 57ตัวกันนั่น49 59ค่ะท่านผู้ชม เน้นเน้นคือ64 65แล้วก็47 57ค่ะท่านผู้ชมแล้วก็1415ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับ คุณแม่ภัคเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่16สิงหาคมพศ2566ค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเบิงของดีกับเบาแอมลาทุงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ